ค่ะ สวัสดีค่ะ หวยนานาของเราวันนี้รอบที่ 31 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ดที่ใครขอไว้นะคะ มาแล้วนะคะ อาจจะสลับซับซ้อนนิดนึงก็ค่อยๆทำความเข้าใจกันเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ2ตัวตรงไอ้3ตัวตรง 3 ตัวโต๊ดนะคะ ก็ 29667 ใครไม่ทันดูย้อนหลังเนี่ยนะคะ วันนี้นานาเวลาน้อยนะคะทำแค่เวลาช่วงพักเบรกเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะใช้ 3 ตัวบนนะคะ กับ 2 ตัวล่าง ก็อันนี้คูณกันนะคะ2คูณ9อันนี้นะคะนี่แยกมาให้แล้วนะคะ จะได้เข้าใจ2คูณ9เท่ากับ18ใช่ไหมคะ แล้วก็18มาคูณกับ2ค่าคงที่2ค่าคงที่ ก็มาบวกกับ67คูณ2 2ตัวล่างนี่คูณ2นะคะ อันนี้เดี๋ยวนานาเขียนไว้ให้นะว่าเป็นค่าคงที่นะคะ เดี๋ยวจะงงนะคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังเลยนะคะ คูณ2ค่าคงที่นี่ก็ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะได้เป็น9 2 18 อันนี้18คูณ2เท่ากับ36 67คูณ2เท่ากับ134เอา2ตัวนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น170นะคะ อย่างไวเลยเนาะ170บวกกับ15ถามว่า15นี้มาจากไหนไม่ใช่ค่าคงที่นะคะ ก็มาจาก9บวก6 9บวก6ของเราก็จะเป็น หลักล้อไอ้3ตัวบนนะคะ ก็จะเป็น9บวก6เท่ากับ15นะคะ บวกกันมาปุ๊บก็จะได้เป็น185 185บวกลบ5แต้มนะคะ นี่นะคะลบ5แต้มถึง180ถึง180ถึง190นะคะ3ตัวตรง3ตัวโต๊ดเราเข้าทั้ง3รอบก็ล่อไปจะ 2,000 แล้วนะคะกำไรแค่รอบละ1บาท750นะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็อย่าลืม คูณ3กลับหรือ6กลับนะคะ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่พอคิดคำนวณให้พอได้นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หวยนานานะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ใครไม่ทันดูย้อนหลังเนี่ยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ